ตรวจหาไขมันในเลือด ใครเคยตรวจบ้าง กดหนึ่งใครไม่เคยตรวจเลย กดสอง วันนี้พี่ปลาจะมาให้คำตอบว่าเราตรวจหาไขมันในเลือดเราต้องตรวจอะไรบ้าง และเตรียมตัวอย่างไร แน่นอนถ้าใครเคยตรวจไขมันในเลือดแล้ว จะพบว่าเราต้องงดน้ำงดอาหารหลังสองทุ่ม เพราะมันจะมีผลกับผลเลือด และแน่นอนผลเลือดที่เราตรวจจะมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคือ Total Cholesterol Total Cholesterol คือไขมันรวม ซึ่งถ้ามีมากเกินไปจะทำให้หลอดเลือดของเราแข็งตัว สอง เอช ดี แอล High Density Lipoprotein เป็นไขมันดี สาม แอล ดี แอล ก็คือไขมันที่มันไม่ดี และตัวที่สี่ก็คือ Total Cholesterol ค่าปกติต่างๆ ไตรกลีเซอไรด์ควรน้อยกว่า สองร้อย แอล ดี แอล ควรน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เอช ดี แอล ควรมากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ ไตรกลีเซอไรด์ควรน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรารู้อย่างนี้แล้ว เมื่อเจาะผลเลือดมาเราก็จะรู้แล้วว่าค่าผลเลือดเราเป็นอย่างไร มาดูแลสุขภาพกัน ลุยพันเอกค่ะ